สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ Yothin FA group ครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ยิมใหม่ของ FA group นะครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปชมคลิปกันได้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนการเตะขานะครับการเตะขาซ้ายขาขวาที่ถูกวิธีนะครับผม ครับงั้นเรามาเริ่มคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ การเตะการยืนสำคัญนะอย่างที่ผมบอกถ้าคนที่ยังไม่เคยก็ย้อนไปดูที่คลิปแรกเลยนะครับผมการยืนอย่างที่ผมบอกเลยนะครับยืนก้าวนับหนึ่งถอยนับหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับผมการยืนเดี๋ยวผมจะสอนการ เตะขวาก่อนนะครับการเตะขา การเตะเท้าขวาก่อนนะครับผมการเตะก็ก้าวนะครับ ก้าวย่อนะครับผม ก้าวย่อนะครับผมจังหวะนะครับก้าวย่อแขนปล่อยนะครับ มือซ้ายปิดนะครับ ปล่อยปล่อยนะครับผม ก้าวย่อก้าวย่อแล้วเตะนะครับผมแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับผม ก้าวขยิงนิดนึงเพื่อจะให้เท้า หมุนนะครับเพื่อจะให้เท้าหมุน ก้าว ก้าวย่อนะครับจังหวะที่ก้าว เท้าปลายเท้าเราขยิงไว้เลยนะครับผมขยิงนิดนึงนะครับผม ก้าว ก้าวเตะแล้วก็ กลับมาที่เดิมประมาณนี้เลยนะครับผม ครับจากการสอนเตะเท้าขวาไปแล้วเดี๋ยวผมจะสอนเตะเท้าซ้ายนะครับคือเท้าซ้ายคือเท้าหน้านะครับผม เท้าซ้ายคือเท้าหน้าประมาณนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกเลยการยืนสำคัญนะครับเวลาจะเตะเท้าซ้ายหรือขาหน้านะครับผม ก้าวก้าวขาหลังมาข้างหน้านะครับ ก้าวเขย่งเหมือนกันนะครับผม ก้าวเขย่งแขนปล่อยลักษณะเหมือนกัน มือขวาปิดที่คางเหมือนกันนะก้าวปิดประมาณนี้นะครับ ก้าวปั้งแล้วก็กลับมาที่เดิมประมาณนี้ครับครับสำหรับผมสอนการสาธิตการเตะขาเตะซ้ายเตะขวาที่ถูกวิธีไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมีน้องมาสอนการเตะการสาธิตนะครับผมมาชมคลิปกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนการเตะขวาก่อนนะครับเตะขวาคือเท้าหลังนะครับผมการยืนที่ผมบอกเลยก้าวแล้วย่อนะครับผมก้าวย่อแขนปล่อยนะครับผมก้าวย่อแขนปล่อยพยายามบิดตัวนะครับบิดสะโพกนะครับผม ก้าว แล้วก็กลับที่เดิมก้าวพยายามไม่ก้าวตรงนะครับผมไม่ก้าวตรงคู่ต่อสู้พยายามก้าวออกมาข้างนิดนึงนะครับก้าวออกข้างนิดนึงนะครับ ก้าว ย่อก้าวย่อแล้วก็แขนปล่อยนะครับผมดูนะครับก้าว แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับผม ก้าวปั๊บแล้วก็กลับมา ถ้าอยากให้เตะแรงนะครับพยายามแขนสะบัดสะบัดให้เร็วเลยนะครับผมดูนะครับ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมประมาณนี้เลยนะครับผม ครับจากที่ผมสอนเตะขวาไปแล้วเดี๋ยวผมจะสอนการเตะซ้ายเตะซ้ายคือเตะเท้าหน้าของเรานะครับผม ดูนะครับการเตะเท้าหน้านะครับ อย่างที่ผมบอกก้าวขาขวามาข้างหน้านะครับ ก้าวขาขวามาข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ ก้าวย่อแขนสะบัดนะครับ ดูนะครับมือขวาปิดที่คางนะครับก้าวสะบัดสะบัดประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับก้าวปังแล้วก็กลับมาที่เดิมประมาณนี้ ก้าวปังกลับประมาณนี้นะแขนพยายามสะบัดให้เร็วมือขวาพยายามปิดที่คางนะครับดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับการเตะนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปวิดีโอการเตะซ้ายเตะขวาเตะขาซ้ายขาขวาที่ถูกวิธีไว้เพียงแค่นี้นะผม คลิปหน้า EP หน้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ